สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ มีคำพูดหนึ่งกล่าวว่า สิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดคือความรักและการให้อภัย และสิ่งที่คนเราให้ยากที่สุด ก็คือความรักและการให้อภัยเช่นกัน ความรักและการให้อภัยเป็นของคู่กัน ถ้าสามีภรรยารักกันจะให้อภัยกัน ถ้าพ่อแม่ลูกรักกันจะให้อภัยกัน ถ้าพี่น้องรักกันก็จะให้อภัยกัน ถ้าเป็นเพื่อนบ้านรักกันก็จะให้อภัยกัน และถ้ารักตนเองก็ต้องให้อภัยตนเอง คนที่ไม่ให้อภัยตนเองก็รักคนอื่นไม่ได้ และจะไม่สามารถให้อภัยใครได้เช่นเดียวกัน ในความจริงเรากลับพบว่า คนที่เรารักมากที่สุด กลับกลายเป็นคนที่เราให้อภัยยากที่สุด และความจริงอีกอย่างคือ เราให้อภัยแล้ว แต่เราไม่ลืม Forgive but not forget สำหรับพระเจ้าพระองค์ทรงรักและให้อภัยทุกคน การให้อภัยของพระองค์คือการลบล้างความผิดบาปในอดีตด้วย ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 23 ถึง 24 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้ว และระลึกขึ้นได้ว่า พี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน จงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าแท่นบูชา และกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน การให้อภัยผู้อื่นเปรียบเหมือนการปลดปล่อยนักโทษให้เป็นอิสระ และนักโทษคนนั้นก็คือตัวเรานั่นเอง แล้วทำไมเราถึงขังตัวเองให้ถูกจองจำด้วยความเจ็บปวดเล่า การให้อภัยที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่นำไปสู่การสำนึกผิด สารภาพบาป และกลับใจใหม่ และจะไม่ทำบาปนั้นซ้ำอีก คุณผู้ฟังคะ ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของท่านที่มีประสบการณ์ที่เจ็บปวด เมื่อคนที่เรารักทำให้เราเจ็บปวด จนเราให้อภัยเขาไม่ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้เราทำส่วนของเราอย่างเต็มกำลัง คือ ขอความรักจากพระเจ้าที่จะช่วยเยียวยา รักษาใจของเราให้หายจากบาดแผลในชีวิต และรับความรักจากพระเจ้า เพื่อที่เราจะให้อภัยเขาได้ในที่สุด ขอพระเจ้าช่วยคุณให้มีกำลังเข้มแข็ง ที่จะก้าวเดินต่อไป โดยมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ